เจียวเรากินลงไปมันกลืนบ่ลง ต้องใส่น้ำรอง อยากลองอีหลีเอิ้นขีดเซี่ยวเบิดแล้วคนบ่กินเขาเนาะ ตั้งแต่เช้ามาเขาบ้านตกทองอยู่ ไข่มันจะเฮ็ดทำให้เกิดพลังยายก็จะกินไข่นี่ละ กินไข่สองหน่วย เจียวไข่สองหน่วย จะพยายามฝืน ต้องมาฝืนกินสักหน่อย ไม่ฝืนก็ไม่ได้ต้องบังคับตัวเอง ตามใจปากบ่ได้ได้พี่น้องตามใจ อ่อนถ้วยปนหลุดมือ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือของหลุดมือสิมีข่าวร้ายกินให้หมด บ่กินข้าวมันก็บ่มีแห้งเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจังไดเรามันกินบ่ลงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิกลืนเขาลงท้องมันก็ไปขับถ่ายออกเบิดเนาะ เพราะว่ายายน้อยเป็นคนที่ระบบขับถ่ายดีมากนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ยิ่งกินพวก <laughs> ยังอยู่เป็นขวัญใจคนเดิม <laughs> อยากเปิดเวทีก็อยากเปิดกินหอดพี่กินหอดน้องโอ้ยกินหอดเด้ <laughs> หิว ไม่ใช่ไม่หิวนะคะหิวอยู่ ว่าคิดว่าจะไปเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องคันว่าบ่กินข้าวนี่บ่มีแห้ง <laughs> ผู้จัดขัดใจผู้ตะผู้ฟังบ่ <laughs> ไม่ได้นะคะอย่างน้อยตามใจ ไม่ตามใจเด้อทองนี่มัน เจียวเรากินลงไปมันกลืนบ่ลง ต้องใส่น้ำรอง ข้าวคำน้ำคำนะคะพี่น้องก็ต้องเอา ขอให้เดี๋ยวรอเขาลงท้องลงเนาะ <laughs> อย่างต่อ แต่เมื่อก่อนยายกินหมดแล้ว แล้วก็กล้วยก็กินไปแล้วมันมันได้แห้งอยู่ค่ะพี่น้องตะวันเฮาบ่มีเขาบ่หยังในตัว บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องหิวบ่หิวก็ต้องกินกินบ่ได้ก็ต้องกินแล้ว ยายก็สิเจียวไข่กิน <laughs> เขาหุงไว้แต่หลายมื้อจนว่ามันหิว ไม่ใช่ไม่หิวนะคะหิวอยู่ ว่าคิดว่าจะไปเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องคันว่าบ่กินข้าวนี่บ่มีแห้ง พี่น้องเนาะแต่รอแล้วก็เมื่อยเมื่อย อนถ้วยปนหลุดมือ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือของหลุดมือสิมีข่าวร้าย โอ้ เพลงก็อยากร้องแห้งฟังเพลงไปก็แห้งอยากร้องในคนมักม่วนเนาะ เจียวเรากินลงไปมันกลืนบ่ลง ต้องใส่น้ำรอง เอ่อไข่เจียว <laughs> มันเป็นถ้วยปนนะยายอยากลองให้ยายลองซาพี่น้องเนาะแต่รอแล้วก็เมื่อยเมื่อย บ่หิวปานใดยายก็จะต้องกินกินไม่ได้ก็จะกิน ทำยังไงก็ได้ให้มีแรง ทนสู้อยู่ต่อไป นะคะ ท้องมันก็ไปขับถ่ายออกเบิดเนาะ เพราะว่ายายน้อยเป็นคนที่ระบบขับถ่ายดีมากนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ยิ่งกินพวกมันเป็นไปไม่ได้กินแต่ผลไม้ ก็พอมีแรงอยู่ ยังเหลือแอปเปิลยังอยู่ในถุงอยู่มากันพอมันก็ไปขับถ่ายออกเบิดเนาะ เพราะว่ายายน้อยเป็นคนที่ระบบขับถ่ายดีมากนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ยิ่งกินพวกแห้งไปแล้วยายก็เสียดายเขาเนาะ มันบ่มีแห้งค่ะมีเขาอยู่แต่ว่ามันกินบ่ลงเนาะ แล้วก็จะเจียวไข่กินละค่ะเพราะว่า เออตามใจปากที่เราจะบ่กินอย่าง ยายบ่ตามใจเด้อยายมาขัดใจเจ้าของ บ่แม่นเพลงเนาะตามใจโอ้ เพลงก็อยากร้องแห้งฟังเพลงไปก็แห้งอยากร้องในคนมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะแต่รอแล้วก็เมื่อยเมื่อย บ่หิวปานใดยายก็จะต้องกินกินไม่ได้ก็จะกิน ทำยังไงก็ได้ให้มีแรง ทนสู้อยู่ต่อไป นะคะ นี่ลงไปว่ามีเขาอยู่ในท้องแห้งอันนี้ไง อ้าวซ่อนกับว่าเอามายายหน่อยมันเป็นไปไม่ได้กินแต่ผลไม้ ก็พอมีแรงอยู่ ยังเหลือแอปเปิลยังอยู่ในถุงอยู่มากันหิว ไม่ใช่ไม่หิวนะคะหิวอยู่ ว่าคิดว่าจะไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องคันว่าบ่กินข้าวนี่บ่มีแห้งใส่จานหลายๆปานว่าเพิ่นจะกินหมดยายกะสิพยายามนะคะ งานนี้คือเป็นงานพยายามที่สุดนะคะหิวไม่หิวก็จะต้องกินนะนี่ลงไปบ่มีข้าวอยู่ในท้องแห้งอันนี้ไง อ้าวซ่อนกับว่าเอามายายหน่อย ตอนถ้วยปนหลุดมือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือของหลุดมือสิมีข่าวร้ายแห้งไปแล้วยายก็เสียดายเขาเนาะ มันบ่มีแห้งค่ะมีเขาอยู่แต่ว่ามันกินบ่ลงเนาะ แล้วก็จะเจียวไข่กินละค่ะเพราะว่า ฝืน ต้องมาฝืนกินสักหน่อย ไม่ฝืนก็ไม่ได้ต้องบังคับตัวเอง ตามใจปากบ่ได้ได้ไปดอกตามใจ อยากลองอีหลีเอิ้นขีดเที่ยวเบิดแล้วคนบ่กินข้าวเนาะ ตั้งแต่เช้ามาข้าวบ้านตกท้องอยู่ บ่หิวปานใดยายก็จะต้องกินกินไม่ได้ก็จะกิน ทำยังไงก็ได้ให้มีแรง ทนสู้อยู่ต่อไป นะคะเออโอ้ยไข่กับคู่สวยสวยไข่สองหน่วยเบิ่งเอารถไปหน่อย อืมสวยหลาย ชวนโอ้เพลงก็อยากร้องแห้งฟังเพลงไปก็แห้งอยากร้องในคนมากมวนเนาะ อิจฉาคนที่ไม่มีโรคเด้คนไม่มีโรคย่อมเป็นลาภอันประเสริฐ เบิ่งเพิ่นเอาเขาเอาเขาตามใจปากที่เราจะบ่กินหยัง ยายบ่ตามใจเด้อ ยายมาขัดใจเจ้าของ บ่แม่นเพลงเนาะตามใจ ข้าวคำน้ำคำนะคะพี่น้องก็ต้องเอา ขอให้ได้รอเขาลงท้องลงเนาะ ไข่เจียว บ่แม่นถ้วยปนนะยายอยากลองให้ยายลองซะ บ่ไหวละค่ะพี่น้องหิวบ่หิวก็ต้องกินกินบ่ได้ก็ต้องกินแล้ว ยายก็สิเจียวไข่กิน เขาหุงไว้แต่หลายมื้อจนว่ามันหยังก็ แต่เมื่อก่อนยายกินหมดแล้ว แล้วก็กล้วยก็กินไปแล้วมันมันได้แห้งอยู่ค่ะพี่น้องตะวันเฮาบ่มีเขาบ่หยังในตัวก็หิวปานใดยายก็จะต้องกินกินไม่ได้ก็จะกิน ทำยังไงก็ได้ให้มีแรง ทนสู้อยู่ต่อไป นะคะ ไข่เจียว <laughs> บ่แม่นถ้วยปนนะยายอยากลองให้ยายลองซะกินให้หมด บ่กินข้าวมันก็บ่มีแห้งเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจังไหนเราไม่กินบ่ลงพี่น้องเอ้ยจังไหนจังสิกินเขาลงแห้งไปแล้วยายก็เสียดายเขาเนาะ มันบ่มีแห้งค่ะมีเขาอยู่แต่ว่ามันกินบ่ลงเนาะ ยายก็จะเจียวไข่กินละค่ะเพราะว่า บ่หิวปานใดยายก็จะต้องกินกินไม่ได้ก็จะกิน ทำยังไงก็ได้ให้มีแรง ทนสู้อยู่ต่อไป นะคะ อยากลองอีหลีเอิ้นขีดเสี้ยวเบิดแล้วคนบ่กินข้าวเนาะ ตั้งแต่เช้ามาข้าวบ้านตกท้องอยู่ กินให้หมด บ่กินข้าวมันก็บ่มีแห้งเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไหนเราไม่กินบ่ลงพี่น้องเอ้ยจังไหนจังสิกินเขาลง น้องใจบ่ดี ย่านไอ้นี้ไปมีแฟนใหม่ ย่านเดน้องย่านหัว อิจฉาคนที่ไม่มีโรคเด้คนไม่มีโรคย่อมเป็นลาภอันประเสริฐ เบิ่งเพิ่นเอาเขาเอาเขานี่ลงไปบ่มีเขาอยู่ในท้องแห้งอันนี้ง่ายอ้าวซ่อนกับว่าเอามายายหน่อยนี่ลงไปบ่มีเขาอยู่ในท้องแห้งอันนี้ง่ายอ้าวซ่อนกับว่าเอามายายหน่อยตามใจปากที่เราจะบ่กินหยัง ยายบ่ตามใจเด้อ ยายมาขัดใจเจ้าของ บ่แม่นเพลงเนาะตามใจ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ยายก็เลยต้องมาอยากลองอีหลีเอิ้นขีดเสี้ยวเบิดแล้วคนบ่กินข้าวเนาะ ตั้งแต่เช้ามาข้าวบ้านตกท้องอยู่ เด้อ ยิ่ง ฟังเพลงจินตลายิ่งอยากร้อง <laughs> เป็นลางสังหรณ์เมื่อตกไข่มันจะทำให้เกิดพลังยายก็จะกินไข่นี่ละ กินไข่สองหน่วย เจียวไข่สองหน่วย จะพยายามก็หิวปานใดยายก็จะต้องกิน กินไม่ได้ก็จะกิน ทำยังไงก็ได้ให้มีแรง ทนสู้อยู่ต่อไป นะคะ ฝืน ต้องมาฝืนกินสักหน่อย ไม่ฝืนก็ไม่ได้ ต้องบังคับตัวเอง ตามใจปากบ่ได้ได้พี่น้องตามใจแห้งไปแล้วยายก็เสียดายเขาเนาะ มันบ่มีแห้งค่ะมีเขาอยู่แต่ว่ามันกินบ่ลงเนาะ แล้วก็จะเจียวไข่กินละค่ะ เพราะว่า บ่ไหวละค่ะพี่น้องหิวบ่หิวก็ต้อง